สวัสดีจ้า คลิปนี้พาทัวร์จะให้ดูมุมกว้างๆของ สวนหย่อมตรงนี้เนาะ อืม ทุ่งทิวลิป นี่ เป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลย อืม ไม่ว่าจะเทศเอฤดูไหนตรงนี้จะน่าอยู่มาก จะแบบว่า จะดูอบอุ่นอ่ะ เป็นสถานที่แบบ เป็น น่าจะเป็นอำเภอ อำเภอเก่านะทุกคน อืม เดี๋ยวพาทัวร์ให้ดูรอบๆ อันนี้ย้อนย้อนแสงหน่อยนะ อืม พาทัวร์จะพาไปนู่นดู น้ำตก อืม บรรยากาศนี่น้ำตกดอกต้นไม้สีม่วง น้ำตกนี้เป็นรูปของมันเป็นรูปหัวใจนะทุกคน น้ำก็ใส อืม นี่เป็นดอกไม้สีม่วงเป็นรูปหัวใจ อืม เป็นดอกไม้สีม่วงสีขาว เป็นรอบๆเลย เดี๋ยวพาทัวร์จะถ่ายรูปดอกไม้ให้ดูก่อนนะ เพราะมันเป็นสีม่วงๆ จะถ่ายรอบก่อน อืม ท่วมอ่ะทุกคนน้ำมันล้น อืม เนี่ยเป็นน้ำพุอย่างเงี้ยจ้ะ เป็นน้ำพุ แล้วก็เป็นดอกสีม่วงๆ อืม นี่ดอกสีม่วงสวยไหม ดอกสีม่วงรอบๆ รอบๆน้ำพุเลย น้ำพุนี้ถ้ามองเข้าจริงๆอ่ะจะเป็นน้ำพุสี อืม มันจะเป็น มันจะเป็นน้ำพุของหัวใจ เป็นรูป เป็นรูปของหัวใจ อืม ทัวร์พยายามจะถ่ายรูปที่มันเป็น มันเป็นนี่ แค่ดอกไม้นะ เพราะว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนน้ำของเขาจะใสมาก เนี่ย อืม จะเป็น จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ อ่ะ ทุกคน อืม อืม จะเป็นแบบหัวใจ อืม บรรยากาศโดยรวมๆมันก็เป็นแบบนี้ น่าจะย้อนแสงด้วยนะทุกคน อืม แต่อยากจะอยากจะถ่ายให้มันเป็นหัวใจให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นหัวใจ อืม แต่มันไม่เห็นนะ อืม ดูลุยน้ำเลยปะทัว อันนี้ตรง หัวของ ของ เขาเรียกอะไรหัว หัวของหัวใจ <laughs> น้ำพุเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ ของพาทัวร์เองแหละ ชอบมา ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปทางไหนก็จะไปทางนี้แหละ ก็มาอยู่ตรงนี้แหละ อืม ตรงนี้มันสวยทุกทุกครั้งทุกฤดูเลยนะเนี่ย ตรงนั้นเป็นทุ่งเป็นทุ่งดอกสีแดง ดอกทิวลิปสีแดง อันนี้ก็คือจักรยานของพาทัวร์ มันร่มร่มเย็นแล้วต้นไม้มันใหญ่มากทุกคน อืม เนี่ย ต้นไม้ใหญ่มาก อืม อืม เย็นสบายได้ยินเสียงเสียง น้ำตกก็ ถ้าจะหลับแล้วทุกคน อืม ตรงนี้ถ้าเกิดในหน้าหนาวก็น้ำแข็งหมดนะทุกคน <laughs> น้ำแข็งหมด อืมอืมบรรยากาศโดยรอบๆนะใสๆดอกไม้สวยๆแต่ละปีแต่ละฤดูเขาปลูกไม่เหมือนกันนะจ๊ะทุกคนตรงนี้เออ เขาปลูกไม่เหมือนกันนะอืม มันอยู่ที่คนจัดสวนด้วยว่าเขาจะปลูกแบบไหนนี่ มองไม่ออกแล้วเนาะมันเป็นหัวใจเนาะ อืม มีเด็กน้อยเข้ามา จักรยานของพาทัวร์เองเลย อืม ตรงนี้ก็มีทิวลิปด้วย อืม นึกว่าจะเห็นน้องแชมป์มาทางนี้อันนี้ทางนี้ก็ทางนี้ก็ไปทางโรงเรียนของน้องแชมป์เหมือนกัน อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าเออมีเด็กมาด้วยเดี๋ยว ที่นี่เขาจะเออ บางคนก็ซีเรียสนะถ่ายโดนเด็กบางคนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอืม แต่พอทัวร์ก็กลัวถ่ายโดนเด็กก็เลยบอกแค่นี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปใหม่นะคลิปดอกไม้เยอะแล้วคลิปบรรยากาศที่นี่ก็เยอะแล้ว เยอะแล้วอืม ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชมแล้วก็กด ให้กำลังใจกำลังใจพาทัวร์เนาะอืม ให้ได้แปดนาทีก็แล้วกันงั้นอ่ะอืม แล้วพาทัวร์จะเดินไปด้วยแล้วก็ให้คลิปนี้มันถึง ถึงแปด แปดนาทีเนาะอืม เดี๋ยวดอกไม้ตรงนี้ที่เป็นดอกไม้สีขาวเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไอ้มันออกดอกเยอะๆหลายๆสีเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะอืมเนี่ยดอกนี้ดอกนี้แหละนี่ ดอกนี้จะสวยมากอืม มันมีหลายสีด้วยตรงนี้ อืม ยังไงคลิปนี้พาทัวร์ก็แค่นี้ก่อนเนาะอืมขอบคุณสำหรับการรับชมนะแล้วก็พาทัวร์ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและก็กดไลค์ กด subscribe กดแชร์พาทัวร์คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์